สวัสดีครับทุกคน พี่หมูกรอบจาก DevCommu ครับ และวันนี้พี่มีเรื่องจะมาเล่าให้ฟัง น้องๆรู้ไหมครับว่าในโลกยุคปัจจุบันที่ทุกอย่างเชื่อมถึงกันด้วยอินเทอร์เน็ต IoT หรือ Internet of Things เนี่ยเข้ามามีบทบาทสำคัญมากในชีวิตประจำวัน สมาร์ทโฮมควบคุมการทำงานทั้งหมดผ่านโทรศัพท์มือถือเนี่ย ระบบแจ้งเตือนคนล้มไปจนถึงฟาร์มอัจฉริยะช่วยลดต้นทุนการดูแลได้อย่างมีประสิทธิภาพเนี่ยก็ล้วนแต่เป็น IoT ทั้งสิ้นครับเรียกได้ว่า IoT เข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของพวกเราเนี่ยยังไม่รู้ตัวมาตั้งนานแล้วครับ แล้วมันจะมีบทบาทมากขึ้นอีกในโลกยุคดิจิตอล ซึ่งในยุคปัจจุบันเนี่ยก็มีซอฟต์แวร์หรือ Open Source มากมายให้น้องเนี่ยเริ่มทำ IoT จริงๆ ได้ด้วยตัวเอง โดยที่น้องๆเนี่ยมีแค่ไมโครคอนโทรลเลอร์หรือทักษะการเขียนโปรแกรมนิดๆหน่อยๆ น้องๆก็สามารถทำได้แล้วครับ แต่ถ้าน้องๆเนี่ยไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไงดี เขียนโปรแกรมไม่คล่อง ต่อบอร์ดไม่เป็น อยากได้คนที่มาช่วย guideline ก็ไม่ต้องห่วงครับ น้องๆสามารถเรียนรู้ได้ที่ DevCommu Arduino and IoT Camp ค่ายที่จะพาน้องๆระดับมัธยมปลายมาเรียนรู้การเขียนโปรแกรมควบคุม IoT ร่วมกันตลอด 2 วันแบบออนไซต์น้องๆจะได้เรียนรู้การควบคุมบอร์ด ไม่ว่าจะเป็น Arduino บอร์ด ESP เซนเซอร์ หรือโมดูลต่างๆ โดยมีพี่ๆค่าย DevCommu เนี่ยแหละครับคอยช่วยดูแล พร้อมทำโปรเจกต์ที่เป็นของตัวของน้องเอง น้องๆยังได้ชุด kit ของ Arduino เนี่ยเป็นแพ็คกลับบ้านไปเล่นเองที่บ้านด้วย ซึ่งค่ายนี้เนี่ยก็รับเพียงแค่ 20 คนเท่านั้นครับ รีบสมัครแล้วก็มาทำโปรเจกต์สนุกๆไปด้วยกันครับ